พฤษภาตอนนั้น
<coughs> ตอนนี้นะคะ มารายงานตัวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อืม
เดี๋ยวดูดิใช้แอป
ร้านขนมจีนสี่ภาคนะคะ อยู่ที่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ค่ะ ก็มาแนะนำนะคะ ร้านนี้ก็อยู่แถวหัวหินเนาะ ยังไงก็แวะมาทานนะคะ ร้านขนมจีนสี่ภาค บรรยากาศน่านั่งมากอืมแต่ว่าเรามากันแต่เช้าเนาะ ก็อาจจะไม่มีใครเลย <laughs> มีขนมจีนเยอะนะ
ถ่ายป้าย
จะบอกว่า มีขนมจีนเยอะนะคะ แวะมาทานได้เนาะ <laughs> มีทานเยอะแยะเลย มีหลายอย่างให้เลือกนะคะ ก็จะมีข้าวซอย น้ำยาใต้ แกงไตปลา น้ำเงี้ยว น้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำพริก แล้วก็แกงเขียวหวาน แวะมาทานได้นะคะ วันนี้ bye bye แล้วเจอกันค่ะ